เราต้องทำความสะอาดร้านใช่ไหม อ๋อ นี่นี่ไงกดกระเป๋าขึ้นมา โอเค นี่ รูปขยะนี่ถังขยะ อ๋อ โอเค เออ เข้าใจแล้ว ก็กดรูปกระเป๋าขึ้นมานะครับ ด้านล่างขวามือแล้วก็มาเก็บขยะนะ เลือกเลือกถังขยะนะ Trash กิจกรรม Lucky Coin ซีซั่นสอง แจกมือถือ Poco เอ็กซ์ หก Pro และของ Limited มากมาย ดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย โยซาสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมอ่า Restaurant Builder Life นะท่านผู้ชมนะ เป็นเกมแบบว่าแนวอ่าเอาอ่าเขาเรียกอะไรจำลองนะครับจำลองการเป็นอ่าเจ้าของร้านอาหารนะท่านผู้ชมนะเออสนุกนะครับ อันนี้เล่นบนมือถือนะครับ มีเล่นในส่วนของมือถือ Android ก่อนนะครับ มาเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ น้องๆ ว้าว มาเว้ยมาเว้ยคนดูโอ้โหมันให้ทำอะไรก่อนวะอย่างแรกนะครับท่านผู้ชม เอ่อผมมีเงินอยู่หกร้อยนะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรก่อนเลยนะเนี่ยเออเดินดูก่อน อ๋อ มันมี quest อยู่บอกอยู่นะครับ ด้านล่างนะอ่า remove trash and clean your restaurant นะท่านผู้ชมนะ ก็คืออ๋อเก็บขยะนะครับ มันให้เราทำการเก็บขยะ เพื่อที่จะเอ่อดูแลรักษาร้านของคุณนะ โอเค เราเก็บขยะขึ้นมาก่อน เอาไปใส่ตรงไหนได้นี่ อืมแนว simulator no ตรึง no god นะ ออกไปยังไงวะ อ๋ออ๋อ เก็บขึ้นมาก่อนแล้วจะไว้เอาไปไว้ไหนนี่ทีนี้ โยนออกหน้าต่างเหรอโยนออกนอกหน้าต่างได้ไหมวะคนดู ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยว มันให้ไปหลังร้านเหรอหรือยังไง ตอนนี้เรามีเงินอยู่หกร้อยดอลลาร์นะนี่ store นะครับ ไม่เกี่ยว นะครับแป๊บนึงโยนทิ้งก่อน เอาเปิดประตูไว้ก่อน ไม่ได้ อย่างงี้เราจะนั่นยังไงล่ะ จะเอาขยะออกไปยังไงอ่ะเพื่อน มันให้เก็บขยะให้เป็นที่เหรอ บ้ากะ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ บัตรเติมเกมคุ้มๆ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น เราต้องทำความสะอาดร้านใช่ไหม อ๋อ นี่นี่ไงกดกระเป๋าขึ้นมา โอเค นี่ รูปขยะนี่ถังขยะ อ๋อ โอเค เออ เข้าใจแล้ว ก็กดรูปกระเป๋าขึ้นมานะครับ ด้านล่างขวามือแล้วก็มาเก็บขยะนะ เลือกเลือกถังขยะนะ trash trash อ่า อันนี้มันเหมือนเป็นภาษาอังกฤษที่เป็น เอ่อ แถบยุโรปนะ ภาษาอังกฤษยุโรปเขาจะเรียก trash นะฮะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษแถบเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า มันจะมี ยู เอส กับ ยู เค ยู เค นี่จะเป็นแถบพวกอังกฤษนะครับ United Kingdom นะ จะเรียก trash นะฮะท่านผู้ชม อันนี้ผู้พัฒนาน่าจะมาจากฝั่งยุโรปนะ ถ้าเป็นฝั่งอเมริกาหรือว่าอเมริกันเนี่ยเขาจะเรียกว่า bin นะ bin B I N นะ bin อ่านี่เป็นเกร็ดความรู้นะจ๊ะพี่ก็จำได้แค่นั้นแหละจริงๆนอกนั้นพี่ก็จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่หรอก <laughs> พี่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอกนะจ๊ะ แต่ก็ได้หมดอะ อ่ะหยอกหยอก เก็บก่อนครับขยะตรงนี้โอเค very good เอาเว้ยเอาเว้ยยังไงต่อมันบอกว่า wipe out อ่า stain with water shower โอเค อ๋อให้เลือกในส่วนของ ตรงนี้ใช่ไหม ใช่เปล่าวะ ไม่ใช่อ่ะคนดู โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อันนี้มันซื้อของ ซื้อของเข้าร้านนะครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว นี่อันนี้หรือเปล่า water shower เย่ อ๋อลบไอ้พวกนี้หรือเปล่าวะ อ่าจริงๆด้วยนะครับใช้เครื่องนะครับเครื่องฉีดน้ำเครื่องพ่นน้ำโนตึงโนก๊อต โดนไหมเนี่ยมันโดนไหมเนี่ย ลบอย่างน้อยห้าอันนี่ว่ะ โอ้เยอะเกิน ผมจะลบเซตไหมวันนี้ถามก่อนนี่แรงเหลือเกินเนาะปืนฉีดน้ำกูเนี่ยต้องอยู่ใกล้ๆนี่ว่าคนดู เออ เห็นไหมลบไปแล้วหนึ่งอันนะครับ ใครมันมาเขียน อยากจะรู้จริงๆเลยมือก็งอด้วยนะเนี่ยประเด็นเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้ลงมาก่อน เอาไวทิกเกอร์โนตรึงของพี่ลงมาก่อน นี่อันนี้พี่เล่นบน อาร์ โอ จี Phone เจ็ดนะจ๊ะน้องๆพี่ก็ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่หรอกให้พี่โม้หน่อยเถอะ เย้ สวย เดี๋ยวเดี๋ยวปิดไวทิกเกอร์ดีกว่าแม่งไร้ประโยชน์จัด เย้ very good good boy นี่ very good เย้ ล้างมาแล้วสองอันนะครับ เอาดีเอาดี อู้หู พอได้อยู่พอได้อยู่คุณดู Take it easy.
Nice เรียบร้อยครับ ล้างมาแล้วสามอันนะคนดู เหลืออีกสองเหลืออีกสอง ทำความสะอาดก่อนนะ โอเค Good boy อ่าสี่อันเรียบร้อยนะครับ อันที่ห้านะจ๊ะ ล้างได้อยู่ได้อยู่คนดู เอ้ยทำไมเกมมันไม่มีเสียงวะผมก็อยากจะรู้ เกมมันไม่มีเสียงอะไรเลยอะ อ่ะโอเคคนดู ตอนนี้มันบอกว่าอะไรนะ renovate your uh, restaurant wall เออเอ้ยทำไมเกมเอาทำไมเกมกู lag เฉยเลยวะเนี่ย <laughs> ทำไมเกม lag นะเฮ้ย อ่า renovate your restaurant point wall โอเคครับกดดูก่อนดิ ตรงนี้หรือเปล่า นี่ renovate point wall นี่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 โอเค อ่า เรามีเงินอยู่หกร้อยนะ อันละห้านะครับ ได้อยู่ ทาสีก่อนเลย อ้าวทาตรงไหนอะ อ๋อ จุดนี้หรือเปล่า แดงๆหรือเปล่า ไม่ใช่ เฮ้ย เกมแม่งแลกว่ะแป๊บนึง เอาล่ะ คนดูไป เออ มันให้เราทำอะไรนะเนี่ย อ๋อ paint wall ไม่ใช่ point wall โอ้ย เราอ่านผิดคนดู ตาไม่ค่อยดี นึกว่า พี โอ นะครับ มันเขียนแบบ อ่า พี เอ นะครับท่านผู้ชมนะ พี เอ นะ ไม่ใช่ พี โอ อ่า ทีนี้มันให้เรา paint wall ก่อนนะ ตรงนี้แน่นอนเลย อ่า เอานี่ละกัน แล้วไปในใกล้ๆกำแพงไหมมันไม่มีวะ ผมไม่เข้าใจเนี่ย เราทาไม่ได้อะคนดู เห็นไหม ทาไม่ได้อะ ทำไมถึงทาไม่ได้อะพี่ เอ้ย จอแม่ง หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง สี่แสน คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Age Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact แอล โอ แอล Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop หรือ Facebook Richman Shop Line at Richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop มันให้แบบไปหลังร้านหรือเปล่า เนี่ยทำไมทาไม่ได้วะ กูจะรู้อ่ะ อ่าอันนี้ละกันยี่สิบอัน ไม่ได้ ทำไมพี่ไม่ได้อ่ะตังผมหมดแล้วนะเนี่ย ดูดิเอาใหม่ดิ วี นี่หรือเปล่าเนี่ย อ๋อ selling นี่ wall เออต้องเป็นอันนี้ wall paint เออ selling นี่มันโต๊ะขายของนี่มาเมื่อกี้ อันนี้ละกันห้าบาทเออนี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้ได้อันนี้ได้ โอเคโว้โห สวยครับนี่ มาเราเว้ยกำแพงเรา สวยมันให้ทำกี่อันสามสิบ อะไรนะสามสิบแปดอันนะคุณดูนะ สวย ต้องมีรูปทาสีขึ้นนะถึงจะกดได้ กูดบอยต่อไปใกล้กว่านี้หน่อยฮะ หนึ่ง สอง กูดกูดกูดเฮ้ย renovate ก่อนนะครับก่อนที่จะได้ขายของนะโอ้โหสรุปมันเป็นเกมช่างหรือเกมอะไรกันแน่วะเนี่ย ทำทำหลายอย่างจังวะเฮ้ยเป็นตั้งเจ้าของร้านแม่งทั้งคนทาสี renovate กูรั่วไปหมดแล้วเกมแม่งโคตรหลุดโลกอะ ไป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  ได้อยู่คนดู สิบดอลสิบดอลเราไปละ กูดแมน ยีทาสีขาวไปเลยอย่างเดียวไม่ได้หรอวะ ต้องมีแบบ นั่นอันนี้เลยอันนี้เพดานนะครับท่านผู้ชมนะ เดินไปรอบๆก่อนนะครับ กูด เย่ เอาเหลืองเอาเหลือง ไปใกล้หน่อย ได้อยู่นี่สามสิบแปดเย้ floor ต่อไปเป็น floor นะ floor floor นะฮะ อ่า floor need to change change floor โอเคเปลี่ยนนะเปลี่ยนพื้นใช่ไหมโอเค นี่ floor paint โอเคเอาเป็นสีที่แบบว่า work work หน่อยละกันอันนี้มันเป็นแบบมันเก่าแล้วนะครับกระเบื้องมันเก่านะต้องเปลี่ยน กระเบื้องใหม่ สวยโอ้ร้อยเจ็ดสิบอันเลยนี้ลูกพี่ ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่งั้น Good man เย้ ได้อยู่ครับคุณดูเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าถึงเวลาเอาไวทิกเกอร์เรากลับมาแล้ว รับก่อน เอามาช่วยไงมันจะได้เล่นง่ายขึ้นนะครับเย้ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ อะไรกันมาเนี่ย เดี๋ยว กดพิษเลยทีนี้ รอโอเค Good boy เอ๊ ต้องร้อยเจ็ดสิบกว่าอันนี้นี่คนดูทำทั้งวันน่ะไม่ได้ขายของสักทีดอกคนดูร้านอาหารเรานะมัวแต่ตกแต่งอะไรก็ไม่รู้ ทั้งวันทั้งคืน every day every day all day all night Good man เฮ้ย มันเงยหน้าทำไมอะพี่ผมจะรั่วกับพี่แล้วนะตอนเนี้ย ได้อยู่ถือว่าเยอะอยู่ถือว่าเยอะอยู่ เฮ้ย เฮ้ย อ่า มันควบคุมยากนะหันจออะไรพวกนี้นะครับหันยากจัดๆเลยนะ เย่ตรงนั้นด้วย อ่าเอาตรงเดินไปใกล้ๆนี่คนดูมันหันจอยากกันเนี่ยโอ้ สวย ก็ได้อยู่นะ กูดแมน เออ เนี่ยเกมมันอยู่ๆมันก็แหลกขึ้นมาเลยนะครับคนดู แหลกอย่างไม่มีสาเหตุแหลกอย่างไม่ได้นัดหมาย แต่ผมว่าเกมมันต้อง optimize เพิ่มว่ะ เกมแม่งอยู่ๆก็ lag จากลื่นๆกลายเป็น lag ๆเอาละโอ้โหเกมแม่ง lag จัดเลยนะเฮ้ย ทำพื้นยังไม่ถึงไหนเลยนะเนี่ยบ้า เอาค้อนขึ้นมาเฮ้ยยิบเงินมาทำงานยิบงานมาทำเงินอ้าวกดผิด ต่อกันเลยตรงนี้ จูก้าจูก้ารุน อืม simulator ของแท้คนดู มันได้ทำร้านอาหารสักทีนะมาสมร้าน renovate อยู่นี่กูกระเบื้องใหม่นะ <laughs> กูนึกว่าเป็นเจ้าของงานรับเหมาเนี่ย เซ็งจัด จูก้าจูก้ารุน กูดบอย เย่ เอาละ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Restaurant Builder Life Story นะท่านผู้ชมนะเออก็เป็นเกมแบบว่าแนวอ่าจำลองเป็นเจ้าของร้านอาหารนะท่านผู้ชมนะเออก็ประมาณนั้นเลยไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับวันนี้พี่โก้ตะกอนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าตัวตึงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบ เปอร์เซ็นต์ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย